ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาทำเป็น Pick a Deck ในหัวข้อเรากับเขาจะได้กลับไปรักกันเหมือนเดิมไหม ไม่ว่าจะกลับไปคบกลับไปเป็นคนคุยกัน หรือว่ากลับไปสานสัมพันธ์กัน คือก่อนหน้านี้เป็นยังไง ก็จะได้กลับไปเป็นแบบนั้นไหมอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็มีกองที่1กองที่2 ทีนี้อันนี้จะเป็นหัวข้อคนเก่า เราก็จะมาขายของกันนะคะ <laughs> ก็จะมีแพ็กเกจตามนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ ก็ไปซื้อกันได้ มีทั้งวิดีโอ reading มีทั้งเป็นคลิปเสียง แล้วก็มีเป็นแบบกลุ่ม Pick a Card ที่จะให้เข้าไปเลือกไพ่ได้เลยค่ะ มีประมาณ7หัวข้อเนอะเป็นคลิปให้เลือกไพ่ได้เลย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่กองแรกเลยเนอะว่าเรากับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมกันไหม อ่ะ ดูกัน ไพ่ โอเคมา ขอดูก่อนว่าณตอนนี้ความสัมพันธ์อ่ะเป็นยังไงกันบ้างเรากับเขา เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความนอยอะนอยในที่นี้คือเหมือน7เหรียญ มันไม่ค่อยมีการ take action ในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ แล้วก็มีคนในที่นี้มีความแบบเนื้อหอมด้วย เนื้อหอมก็คือแบบเราอาจจะมีน้อยใจว่าเขาดูเหมือนแบบ มีคนเข้ามาดูเหมือนแบบชีวิตดูมีคนเข้ามาเรื่อยๆ เราจะสำคัญอยู่ในชีวิตเขาเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันยังมีความน้อยอกน้อยใจ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันนะถามว่าคุยบ้างไหมมันดูเหมือนจะมีการคุยกันบ้าง แต่มันไม่ค่อยเหมือนเดิมอะค่ะ มันมีความน้อยอกน้อยใจอะไรกัน แล้วก็เป็นความเศร้าๆน้อยๆ ก็คือแบบมองเขาแบบน้อยๆ หวงแบบน้อยๆ หวงอย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้ จะไปงี่เง่าก็ทำไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย จะโพสเรียกร้องความสนใจก็แบบ ก็ไม่ค่อยกล้าทำสักเท่าไหร่ แต่ก็อยากทำอยู่นะ อะไรแบบเนี้ย เป็นความสัมพันธ์ประมาณนี้ ตัวเขาและเราก็ยังแบบ ยังผูกพันกันนะ ไม่ใช่แค่เรา เขาก็แบบผูกพันกับเราอยู่เหมือนกัน คือ เราจริงๆเรารู้สึกว่าเขาคนนี้น่าจะยังไม่ได้ move on แต่ว่าทุกอย่างที่เขาทำมาส่วนหนึ่งคือมาจากการประชดกันด้วย แล้วก็ ด้วยความที่เขาไม่รู้ว่าจะไปต่อความสัมพันธ์นี้ยังไง หรือว่าให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาคืนดีกันยังไง คือไม่รู้หนทางเลยค่ะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าตัวเขาอาจจะทำตัวเหมือนแบบมีคนเข้ามา มีคนมาจีบเขามาอะไรกับเขาอย่างเงี้ย เขาดูพยายามที่จะทำตัวแบบนี้เหมือนกัน ส่วนหนึ่งก็คือประชดด้วยอะไรด้วยอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเรากับเขาเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมกันอีกไหม บอกตรงๆว่าตัวความสัมพันธ์นะคะมีเกณฑ์ที่มันจะมาเจอกันอีกรอบนะ มีเกณฑ์ที่จะมาเจอกันอีกรอบแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ ยังไม่ใช่ช่วงนี้คือช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงเก็บตัวระหว่างเรากับเขาอะ คือเราก็ไม่อยากเข้าหาเขาขนาดนั้นไม่กล้าเข้าหาเขาขนาดนั้นตัวเขาก็ไม่กล้าเข้าหาเราขนาดนั้นมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยังแบบมันยังนิ่งอยู่กับที่เขาอยู่กับที่เราอยู่กับที่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันยังมีสายใยอะไรบางอย่างที่มันเชื่อมความสัมพันธ์นี้ระหว่างเรากับเขาอยู่ แล้วก็อีกอย่างเรารู้สึกว่าเหมือนมันยังมีการส่องมองกันตลอดเวลาบางคนอาจจะบอกว่าเขาบล็อก IG หนูค่ะเขาบล็อกเฟซหนูค่ะเขาจะส่องหนูได้ยังไงคือถ้ามันจะส่องมันส่องได้อยู่แล้วเขาดูเหมือนยังมองยังอะไรกับเราอยู่คือไอ้ช่วงเวลาที่เขาใช้ชีวิตเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตปกติไม่ได้ดราม่าไม่ได้อะไรมากแต่ว่าช่วงไหนนี้เขาแบบอยู่คนเดียวอะไรคนเดียวอย่างเงี้ยเขาดูเหมือนจะมองเราอยู่เรื่อยๆนะส่องเราอยู่ตลอดเลย เข้ามาดูเราว่าเราเป็นอะไรยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวดูหน่อยตอนนี้เขามองเราเป็นยังไง ตอนนี้เขาก็มองว่าเราก็ดูเดินไปข้างหน้ากับชีวิตนะแต่ว่าดูเหมือนไม่ได้ร่าเริงเท่าเดิมอะแต่ว่าดูแกเหมือนกำลังสนใจกับอะไรบางอย่างในชีวิตในบางคนอาจจะโฟกัสเรื่องเรียนบางคนอาจจะเหมือนถ่ายรูปเล่นไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่แต่กับเพื่อนอะไรเงี้ยดูเหมือนตัวเราพยายามที่จะโฟกัสอะไรบางอย่างอยู่แต่ตัวเขาก็มี sense ว่าเราเหมือนก็ยังผูกพันกับเขาอยู่เราก็ยังรักเขาแล้วก็ยังมองเขาอยู่คือเขาก็รู้ตัวว่าเราก็ยังเป็นแบบนี้อยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราดูหน่อยว่าเขาอยากกลับมาหาเราไหม ถามว่าอยากกลับไหมคือณตอนนี้เนอะ ยังมีความรู้สึกอยากกลับมาอยู่มันเป็นความผูกพันเป็นอะไรแต่เขามีความรู้สึกว่าถึงกลับมามันก็น่าจะจบเหมือนเดิมเป็นอะไรเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไม่เป็นอะไรกันน่าจะดีที่สุดแต่ว่า จากไพ่ที่ขึ้นณตอนนี้เลยนะก็คือ เขายังไม่อยากที่จะเสียเราไปใน ยังไม่อยากที่จะเสียเราไปจากชีวิตอะเพราะว่า King of Swords Queen of Swords เป็นไพ่คู่กันอะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้สึกว่าเรากับเขาค่อนข้างที่จะเข้ากันได้ดีมีอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกันคือเขาอยู่กับเราเขาไม่ต้องปรับตัวเยอะเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ซึ่งเขาอาจจะยังไม่สามารถไปเจอรูปแบบความสัมพันธ์นี้กับใครได้นั่นแหละมันเลยทำให้เขาเหมือนแบบยังไม่ค่อยอยากที่จะเสียเราไปในชีวิตแล้วก็ยังไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้หลุดมือไปไม่อยากให้เราหลุดมือไปจากเขา มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะก็ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูคำแนะนำให้ ว่าเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี โอเคไพ่บอกว่าให้เรียนรู้ในเรื่องของอดีตอะไรที่เราเคยทำผิดพลาดในอดีตอะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะทีนี้ เรารู้สึกว่าแกก็น่าจะรู้ว่าเขาไม่ชอบอะไรถ้าเขาไม่ชอบที่แบบเราไปมีคนอื่นหรือว่าเราเป็นคนมีเสน่ห์ถ้าเขาไม่ชอบตรงนี้เราพยายามลดเรื่องตรงนี้พยายามลดเรื่องในเรื่องชู้สาวอะไรแบบนี้คืออันนี้ยกตัวอย่างหรือว่าบางทีเขาไม่ชอบให้เราไปเล่นเกมเราก็ลดในเรื่องของการเล่นเกมแล้วไพ่บอกว่าให้เหมือนแสดงออกให้มากขึ้นว่าเรายังมีใจให้เขานะพยายามอย่าแข็งทื่อเพราะว่าบางทีการแสดงออกของเรามันดูแข็งทื่อเกินไปเราเหมือนคน move on แล้วอะเพราะฉะนั้นพยายามทำตัวให้เขามั่นใจแล้วก็กล้าที่จะกลับมาหน่อยก็แกล้ง hurt แกล้งดราม่าบ้างอะไรบ้างแต่ว่าอย่าเยอะเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะได้ใจเดินทางสายกลางให้มากที่สุดนะตอนนี้เราอาจจะซ้ายสุดขวาสุดเนาะ ลองแสดงในเรื่องของความรู้โอเคต่อเมื่อกี้คลิปตัดนะคะมีคนโทรมาก็นั่นแหละพยายามแสดงในเรื่องของความหวั่นไหวความเป็นผู้หญิงของเราแบบอ่อนแอบ้างก็ได้ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาเนอะก็อันนี้คือคำแนะนำของเรานะคะโอเคเดี๋ยวไปต่อกองสองกัน อ่ะต่อไปเพื่อนๆกองสองกองนี้มาดูกัน คนกองสองมาดูกันว่าความสัมพันธ์นะตอนนี้ระหว่างเรากับเขาเป็นยังไงกันบ้าง เรารู้สึกว่าคนกองนี้มันแค่จบในเรื่องของสถานะแต่ว่าความสัมพันธ์มันยังไม่จบนะมันอาจจะมีการพูดคุยกันมีการนึกถึงกันอยู่มีการทักมาหากันมีการเจอกันคือมันยังมีเหมือนปฏิกิริยาของอีกฝ่ายมาหาเราอยู่ตลอดหรือบางคนอาจจะไม่ได้คุยกันแต่ว่าสมมติเราโพสต์ story อะไรไปเขาก็มาดูเรื่อยๆคือมันเหมือนแบบมีปฏิกิริยาตอบรับหากันนะคือเราโพสต์อะไรเขาดูปุ๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมีการแบบตอบรับกันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ไปไกลจากกันสักเท่าไหร่คือเหมือนมันเป็นแค่เหมือนโชคชะตาหรือว่าจักรวาลที่มันเหวี่ยงตัวระหว่างเรากับเขาให้มันห่างกันไปแต่เรารู้สึกว่าใจของแกสองคนมันยัง connect กันอยู่แล้วก็ยังรู้สึกถึงกันอยู่อ่ะมันจบแค่เหมือนในเรื่องของสถานะมากกว่าในเรื่องของอ่ะจบเลิกกันนะเคลียร์กันอะไรกันห่างกันไปแบบชัดเจนไปเลยว่าจบกันแต่สุดท้ายเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ค่อยจบกันสักเท่าไหร่มันยังมีการแบบตอบรับกันอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วตอนนี้เขารู้สึกไงเหรอ โอ้ โอ้ King of Cups Nine of Wands Empress Hierophant Ten of Pentacles บอกตรงๆเขายังรักและยังผูกพันกับเรามาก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 นะคะ คือ มันไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ คือไม่ใช่เหมือนคนเลิกกันเลยอ่ะ มันไม่ใช่พลังงานของคนที่เลิกกันไปหรืออะไรกันไป เพราะมันเต็มเปี่ยมไปด้วยของความรู้สึกที่เขามีให้เรา มีเยอะมากจริงๆ เขาอยากที่จะทัก อยากที่จะเข้าหาเรา อยากที่จะอะไรกับเราด้วยนะ เขามองเราอยู่ตลอดเวลาเลยอะแล้วตอนนี้เขาดูมี plan ที่จะทำอะไรบางอย่างกับเราด้วย มี plan ที่อยากที่จะทำให้เรากลับมาหวั่นไหวกับเขาอีกครั้ง กลับมาวิ่งตามเขาอีกครั้ง เขาดูวางแผนอะไรบางอย่างอยู่เนอะอ่ะเดี๋ยวดูกันเขาวางแผนอะไรกับเรา เนี่ยเราว่าคนกองนี้เหมือนจะกลับมาด้วย แต่ว่าแผนของเขาที่เขาจะกลับมาเนี่ย ดูเหมือนมันจะช้าหน่อยนะ คือแบบคิดนู่นคิดนั่นตลอดเวลาแบบจะทำอะไรกับเราอะไรเงี้ย คือจากไพ่ที่ขึ้นขอเช็คหน่อยเขามองเราเป็นยังไงบ้าง เขามองว่าเราดูมีชีวิตที่เป็นอิสระของเราดูสนุกสนานกับชีวิตตัวเองมากเลย ดูชอบชีวิตในตอนนี้มากเลยทำไมเราดูไม่เป็นอะไรเลย <laughs> นั่นแหละใจเขาลึกๆ คือมันก็แอบรู้อยู่ว่าเรายังไม่ได้ move on ไปไหนหรอก แต่ว่าด้วยการแสดงออกของเราที่มันดูแบบจะชิลเกินไปดูจะไม่ดราม่าอะไรเลย มันเลยทำให้เขาแบบฉุกคิดไม่ได้ว่าหรือเราจะ move on ไปแล้ว มันเป็นพลังงานประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูกันว่าแล้วเรากับเขาจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมกันได้ไหม จากไพ่ที่ขึ้นตัวแก move on เราหรือเปล่าอะ move on ในที่นี้คือหมายถึงแบบสภาพจิตใจดีขึ้นเยอะคืออยู่ที่เดิมนะ ยังรักเขาอยู่ยังห่วงเขาอยู่ยังรู้สึกว่าเราเป็นเขาเป็นของเราอยู่แต่ ไม่ได้ hurt ไม่ได้ดราม่าขนาดนั้นจะกลับไม่กลับคือเราปล่อยนะ เรายังอยากให้เขาวิ่งตามคือพลังงานนะตอนนี้คือเขาเป็นฝ่ายตามเรานะ ความคิดถึงก็คือเรารู้สึกว่าอีกฝั่งคิดถึงเรามากกว่าเราคิดถึงเขาอีก คือเหมือนนะตอนนี้เราปรับ balance สมดุลของชีวิตเราได้ค่อนข้างที่จะดี อยู่กับตัวเองใช้ชีวิตกับตัวเองอะได้ค่อนข้างที่จะดีเลย ถามว่าจะกลับมาได้เหมือนเดิมไหม จากไพ่ที่ขึ้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราด้วยนะอ่ะแล้วมันจะมีการกลับมาของเขาไหมมาหาเรา เรารู้สึกว่าเขาน่าจะยังไม่จบกับความสัมพันธ์นี้นะ แต่ก็อีกเขาดูยังไม่ค่อยกล้าทำอะไร ถ้าเกิดว่าคนกองนี้อยากให้อีกฝ่ายทำอะไรมากกว่านี้ อาจจะต้องแบบลดความแข็งทื่อนิดนึงคล้ายๆกับคนกองแรกเหมือนกัน แต่ว่าคนกองสองจะ เยอะกว่านิดนึง คือตัวแกจะมีความเข้มแข็งมาก จะดูเหมือนไม่เอาเขาแล้ว ดูตัดเขาทิ้ง ดูโกรธ ดูเกลียดเขาอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เหมือนแบบเขาไม่รู้เขาจะเอาหน้า เขาจะแบกหน้ามาหาแกยังไง จะมาง้อแกยังไงดีอะเพราะฉะนั้นลองทำนิดนึงว่าเราอาจจะแบบไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรแล้ว คุยได้เป็นเพื่อนกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ทำตัวแบบนี้นิดนึงนะ แล้วมันมีเกณฑ์ที่ว่าเขาจะกล้าเข้าหาเรามากขึ้น โห นี่คิดว่าเข้าหาเลยแหละ ถ้าเกิดแกซอฟลงมากขึ้นอะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองที่2 เป็นกำลังใจให้สู้ๆ ถ้าอยากได้เขากลับมาก็อาจจะต้องเล่นด้วยนิดนึง แต่ถ้าไม่อยากกลับไปแล้วตัวแก move on ได้แน่นอน ถ้าหลังจากเนี่ย2อาทิตย์ อาทิตย์2อาทิตย์เราว่าแก move ได้เลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆค่ะ บ๊ายบาย